เอาละครับนะนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม วันนี้ใส่เบ็ดหลักด้วยนะครับผมวันนี้มานอนค้างที่สวนนะครับผม อาการเป็นไงบ้างครับผมดูครับผมวันนี้มากับพานเบ็ดนะครับมากับพาน นักกัญญานะครับผม นั่นติดยังครับ โอ้มันเกี่ยวเสือกฟางปะ ทันอยู่อะ เอาวะผมแลนไปเอาให้ คัตเตอร์ หรือใดล่ะ โอ้โหครับผมโอ้ยปลาช่อนไซส์สวยเลยนะครับนะนะ
ติดปากบนสวยงาม
อืม โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูดินี่ครับพานเบ็ดนักกัญญานะครับผม
เยี่ยมครับผม
เดี๋ยว
จั่งใดพ้อ
นั่นแหละถึงแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลงเบ็ดนะครับผมไปดูคืนนี้กันนะครับ เป็นเบ็ดหลัก
เหยื่อที่ใช้คืออะไรในติงลี่
อ่าอย่างที่ใช้คือ ท่าธาตุค่ายติ่งลี่นะครับผม ตัวธาตุนะครับผมค่ายติ่งลี่สนใจสั่งซื้อได้นะครับผมตัวนี้เป็นเหยื่อที่น้ากัญญาผลิตเองนะครับ ธาตุ
บ้านผมเรียกแมงลิ้นหมา โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นคืนนี้นะครับผม
มาครับนะนะ มาชมอีกตัวกันนะครับของน้ากัญญา
มีอาการ มีอาการมีอาการ
ดูนะครับ
แล้วถึงน้ำเนี่ย คิดจะฟังเหรอ
เชือกฟางที่ใช้ผูกไว้นั่น
อือฮึเชื่อฟังนะ
คัตเตอร์ก็ไม่ได้ถือมา โอ้โห นี่นะครับผม ได้มาอีกแต้มแล้ว
อ้วนวะ อ้วนหาดวะ ตีจังไหนกับประกัดตี
เออตียังไงก็ไม่กัดนะครับนี่
ทิ่มบดไปเลยเนี่ย
นะครับ สวัสดีครับนานา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Tingly Fin นะครับผม วันนี้เราก็มีโอกาสมานอนนะครับผมค้างคืน ปักเบ็ดกันนะครับผมเปลี่ยนแนวลองดูนะครับผม ตามคลองแถวคลองสิบสามนะครับผมเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง ที่เขาวิทปลาออกแล้วก็ ช็อตปลาไปนะครับผม เป็นร่องพัก น้ำของบ่อปลานะครับผม เพิ่งมีโอกาสได้เปิดคลิปนะครับผมนี่กำลังจะเข้านอนแล้วแหละ เพิ่งมีโอกาสได้เปิดคลิปเพราะว่าไม่มีเวลานะครับผมมัวแต่ปักเบ็ดกันอยู่กับน้ากัญญาสองคนนะครับผมมากันสองช่องนะครับวันนี้ เป็นช่องของผมเองคือช่อง Channel Tingly Fin นะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง Channel กัญญาฟิชชิ่งนะครับผม เดี๋ยวไปรอชมกันในคลิปนะครับว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกันนะครับผม ตามเบ็ดตอนกลางคืนนะครับผม
โอ้โหตัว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 นี้ไหม
ตัวใหญ่ไหม สวิงสวิง สวิงสวิงนายอิ๋ว นายนายอิ๋วตักเลย ตักเลย โอ้ใหญ่ครับผม ตักเลยครับผม เรียบร้อยครับ อือหือ ไซโลครับ
มีหน้าใช่ไหม
นี่ครับผมไซโลครับวันนี้มาปักเบ็ดกับพาน นากัญญานะครับผม
โอ้กินเล็กนี่หว่า
คุณไม่ได้เอาครีมมาด้วยดิ
อ๋อคือบ่มา
กดได้ไหม
ได้เนาะเกีย
เดี๋ยวผม โดนอีกหลังแล้วครับผม ได้ยินไหมดุกใหญ่ครับผม โอ้โห ดูนะครับนั่นนะ ตักครับผมต้องใช้สวิง ปลาคลองนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม โอ้โห ธรรมดาที่ไหนครับ หักเงียงน้ำเด้อ
เอาชิมไหม กินเลิกด้วยนั่นเอ้า บ่เลิกบ่ บ่ได้เอา โอ้ยปลาดุกก็ตัวงามเถอะวะ
อืม ดุกฮะ โอ้ หักเงียงกันก็ได้ครับผม เพราะว่าเอาใส่กระสอบ ใหญ่มากครับท่านนะ
อือหือปลาดุกนา สุดยอด ตัดได้ไหม
จับได้อยู่ อืมโอ้
แล้วที่นี่เจ้าแย่งไฟให้ข่อย
โอเคครับผม โดนอีกหลังแล้วนะครับผม ต้อง
แย่งไฟก่อน
ไซส์ใหญ่ครับผม ปลาดุกอีกเห็นพานนักกัญญาบอกว่าเป็นปลาดุกใหญ่นะครับผม
บุเล็กบุเล็ก
นี่ครับ ปลาดุก
ชี้มา
ไซส์ใหญ่เลยครับผม
อือหือตัวปลาดุกเป็นโลเลยนะ
อืม อ้วนตุ๊บเลย ปลาดุกคลองครับผม อืม ต้องใช้ครีมนะครับผม หักเงี้ยง
อุ้ย อย่าอย่าใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ใช้มือหักไม่ได้ครับผม อืมหือ สุดยอดเลยครับผม กินมินมินด้วย
ลากขึ้นมาเลยเหรอวะ
อืม
ยินยิน
ตาเบ็ดของโชกุนนะเนี่ย
อ่ะ
ปลดแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
เอามองไหนเหยียบได้
นี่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 
นี่บ่
เออ
เต็มตีนเลยว่ะ
มาทางนี้
โดนอีกหลังแล้วครับผม โดนอีกหลังแล้ว โอ้โหวันนี้ โดนสนั่นเลยนะครับผมมากับพานเบ็ดนักกัญญานะครับผม
เฮ้ยสวยว่ะ
โอ้โห ปลาช่อนแต่ละตัวครับผมล่องแหนนะครับผม
รุ่นนี้แหละที่มันกัดเบ็ด
อืม
ที่มันหลุดเราอ่ะ
ใส่ หกเจ็ดขีดเจ็ดขีดนะครับผม
อ้วนตับเลยอ่ะ
กินลึกไหม โอ้โหครับผม บอลมครับ ในในสัญญาณมาแล้วครับ นั่นนะ ในสัญญาณมาแล้ว ในสัญ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม คันมีอาการนะกัญญาบอก คันนอนน้ำเลย
มันนอนน้ำแล้วมันวิ่งขึ้นมาไง
เดี๋ยวดูนะครับผม
อ้าว
ขาดเหรอ
เออ
ขาดครับผมนะนะ ในสัญญานี้แล้วครับนะนะ อยู่ครับอยู่ อยู่ว่างั้นครับผมขั้นอันนั้นมันก็จะบ่ต้องมา
ดูดูคันดิ
โอ้โหอยู่คันนะครับนะนะ นอนเลยครับผม
โอ้ย
เอาเอาเกี้ยว มีอาการอยู่ใช่ไหม กินเหมือนปลาดุกเลยอย่างเงี้ย
อืม มันโดดนะเมื่อกี้
นี่นะ
โอ้โหโอ้ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใช้ได้ใช้ได้ อู้ใหญ่หัว
โอ้โห อ่ะไหนอยู่ โอ้โหไซส์สวยเลยครับนะนะ ต้องใช้ gripper คีบก่อนนะครับผม
เพื่อความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวเค อุ้ย ติดมุมปากพอดีเลย
เนี่ยถ้าติดอย่างนี้มันไม่ขาดเลย
อืม
ไหนยกโชว์ที่จะถ่ายรูปให้นะกัญญา แป๊บนึงนะครับผม ถ่ายรูปเซลฟี่ให้นะกัญญาหน่อย โอเค
เอาถือไปเลย
ถือไปเลยเหรอ
ก็ใส่ใน
ไปตามเบ็ดรอบที่สองมาครับนะนะ โอ้โห นี่นะครับผมปลาช่อน ให้ตามเบ็ดรอบสองมาเมื่อกี้ เดินแทบไม่ได้เลยครับ สิบกว่าตัว มีแต่ไซส์ใหญ่เลยนะครับผม สุดยอดมากเลยครับผม ไซส์ใหญ่ แล้วยังมีปลาดุกอีกนะครับผม ให้ดู
อ้วนไปเลยเนาะ
ได้มาอีกแต้มแล้วนะ โอ้โห
ใส่นี้เลยครับ
บอกขนาดหลุมนี้หลุมนี้นะครับนะนะอ่ะให้ดูหลุมนี้หลุมไม่เป็นกระจับนะครับน้ำแห้งลุงเขาช็อตไปแล้วครับผม ได้สี่สิบห้าสิบกิโล
โอ้คิดไง
เหลือจากที่แกช็อตนะครับ
คิมคิมคิม
ครีมให้น้อยกัญญากัน นี่เหลือจากที่ลุงช็อตนะครับผม ลึกด้วย นึกว่าจะเงียบนะครับหลังนี้ เงียบมาทั้งวันแล้ว อือหือ ไซส์นะครับผม ถ่ายรูปให้หน่อยนะครับผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค สุดยอดเลยครับ โอ้โหหนักเลย
ก็ขาดอ่ะ
อ่ะ
ลุ้นกันนะครับ
ดูนะครับผม อย่าบอกว่าขาดนะ
ขาด
ขาดอีกแล้ว
อืม งัดเลยจ้ะ
ขาดทับนั่นนะ
อ๋อนั่นมาค่อยๆนั่นน่ะยุติเลย พันสภาพมีขาดโลดทำ
โอเค อยู่ครับนะนะ อยู่ครับผม โอ้โดดครับ โดดครับ โอ้โห ได้มาอีกแต้มนะครับช่อนไซส์สวยเลย
กินลึก
กินลึกไหม
อืม กลัวขาดเหรอที่แรกอ่ะ ไม่ลึกไม่ลึก
ไม่ลึกใช่ไหม เอาครีมก่อนใช้ครีมไหม
ไม่ต้อง
อือหือถ่ายรูปหน่อยครับผม หนึ่งสอง สามโอเค ไปดูอีกหลังหนึ่งกันนะครับนะนะ อ่ามีอีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับผม อ่ะแต่กัญญาลองลงไปดูสิครับเป็นไงบ้างหลังนี้
มีอาการครับมีอาการ
มีอาการว่างั้นครับผม ไหนดูดิ ดูดิมีไซส์ไหมโอ้โหเหลืองเลยครับผมนั่นนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ร้องอุ้ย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 เลยครับ ไหนดูดิ ร้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลย โอ้โหเหลืองเลยครับผม
ยังอ่อยเลยอ่ะ กินลึกเหรอ
ปลาดุกครับผม
กินลึกเหรอ
สุดยอดเลยครับผม
หืม
ไซส์
ขี้มัง
กัญญา เอาเงี้ยงมันออกก่อนนะครับผม
กดอาวุธกัน
ปลดมีดมันก่อนครับผม
เลือดออกวะจะตายไหม
ไม่ตาย โอเคครับผมเดี๋ยวลง สอบ นะครับเพิ่งปักนะครับนะนะ
สวิง
สวิงอยู่ไหน เดี๋ยว ลากขึ้นได้ไหมผมมองไม่เห็น โอ้โหครับผม เพิ่งปักยังไม่ถึงสองนาทีครับนะนะ เกินไปแล้วครับผม <laughs> โอ้โหครับผมโอ้โหนี่ครับผม ร้องอุยอุยเลยครับ สุดยอดครับ
ชิมชิมชิม
เกินไปแล้วผมเกินไปแล้ว
ชิมชิม
ชิมเอาไอเราก็ไม่ได้ยินอะไรเลยครับผม
เกินไป
นี่นะครับผม ปลาดุกอุยนะครับผมฝาก ติดตามช่องของพวกเราสองคนด้วยนะครับผมจะเป็นช่อง Tingly Fin แล้วก็กัญญาฟิชชิ่งนะครับผม ฝากนะนะช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเป็นแรงใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ไม่หลับไม่นอน
โอ้โหครับผม
กินลึกแต่ว่า
เหยื่อที่เราใช้ ตกวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว ตัวทากนะครับผม หรือภาษาอีกภาษาหนึ่งที่เป็นภาษาอีสานที่เขาเรียกว่าแมงลิ้นหมานะครับผม
เอาไงวะ กดอาวุธก่อนเนาะ
อืมเดี๋ยวปลดอาวุธมาให้มันก่อน ใหญ่มากครับผม มันใหญ่มาก อ่าขออนุญาตปลด ปลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปค่อยไปดู กันหลังต่อไปนะครับผม
ใส่กันหน่อยช่างมันนะ
อืม ลงไปใส่ หลังใหม่นะครับเมื่อกี้ปลดปลาเรียบร้อย แหวกใส่ตอนกลางคืนเลยนะครับผมหลังใหม่
พี่พี่พี่
อ่า เดินต่อไปครับผม อึ๊บ
หลังมันก็ขาดเหรอเนี่ย
หลังไหนที่มันขาดอ่ะ
ใช่เหรอ
เราปลดไปยังถือไปยัง
ใช่ไหม ปกติมันอยู่นี่นะ มันความเด็ดเราเหรอ
นี่นี่เอานี่เท้า
มันมัน
รอบนี้ ได้ปลาดุกสี่ตัวปลาช่อนสองนะครับผม เดินกลับไปที่พักก่อนนะครับผม เดินย้อนกลับไปที่พักดู
กินแล้ว
ฮะ
กินแล้ว
เอ้าหลังนี้ติดแล้วครับนะ กำลังจะย้อนกลับไปที่พักเลย
นี่ไง
ใช่ไหม
โอ้ยหล่อน
เอ้าหลุดไปแล้ว
หมดเขาเนี่ยอันนี้เลยไหม
โอ้
มันดึงจมเข้าไปในซุ้มเนาะ
หลุดไปแล้วครับนะนะ อ่ะเอาเลยครับผม มาดูหลังนี้ ที่เพิ่งเดินผ่านไปเมื่อตะกี้นะครับผม นักกยายบอกว่า กินแล้วกินแล้วว่าอย่างนี้ครับผม โอ้โห
ก็ตอน
ปลา อุปฉลาดครับผม
อืม
นะตัวเริ่มเลยครับ
แต่มันไม่ฉลาดนะดูแล้วนะ
เออ โอ้โห ฉลาดใหญ่ครับนะนะ นี่สุดยอดเหมือนกันครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้นะครับผม ภาพนิ่งหนึ่งสองสาม หนึ่ง เออ หนึ่ง โอ้ยเอาสูมหัวหนึ่งสองสาม เก็บเบ็ดตอนเช้าครับนะนะ เดี๋ยวไปดูดิหลังแรกของนักกัญญา ที่อยู่มุมนี้ มีอาการไหมครับนะ มีไหมอย่างนั้นครับผม มาดูครับ
หนักขึ้นเลยว่ะ
โอ้ไม่ได้เอาถังมาด้วยไม่ได้เอานั้นมาด้วย ตวัดขึ้นมาเลย โอ้โห สวยๆเลยครับ โอ้โหนั่นนะ สวยๆเลยนี่ครับผม อือหือ
ครีมครีม
ครีม
กินลึกอีกเนี่ย แคปชั่น ฮันเตอร์กินไม่ลึกไม่อยู่อะเนาะ
อืม
เน้นแต่ติดขอบปากกูเนี่ย อืม นึกว่าหลุดไม่หลุดอ่ะ เดี๋ยว
ถ่ายเลย
แน่นอนแน่นอน
โอเค อ่าเดี๋ยวดูหลังนี้นะครับผม มีอาการครับผม ปลาดุกวะ
อ่อน
ช่อนเหรอ ไหนว่าปลาช่อนใหญ่
อ๋อครับ
หลอกผมอีกแล้ว
ใหญ่ไว้ก่อนตอนดิ้น
ตัวขาวเลย นะครับผม มาเบ็ดตอนเช้า ติดมุมปากเลยนะครับ โอเค ใส่ถุง ไปเลย มาอีกแต้มแล้วครับผม ฮะ <laughs>
ต้องชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ <laughs> ครับผมมาอีกแต้มครับ ปลาช่อนเกลือครับผม
ครีมครีม
อ่ะอ่ะ นี่ครับผม น้ากัญญายกขึ้นมาสะบัดขึ้นเลยนะเดี๋ยวหลุด
ได้ปลาเหรอ
อืม มุดนะ ถึงโลป่ะ
កាត់តតែជឿកាត់តគេមិននិយាយ
สายมันยิ่งไม่ค่อยดี
ថតទៅមិនថតដូនតាអីយើង
เดี๋ยวดูนะครับผม พันหญ้าอยู่นะครับผม พันหญ้านะครับผม
ចេះដឹងណាចេះចេះដឹង
เป็นโลใช่ไหม
โอ้ยหลุด
<laughs>
เป็นลูกป้า
หลุดไปแล้วครับผม <laughs> บอก เก็บเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมเช้านี้ ได้ปลาดุกด้วยอันนี้ปลาดุกตรงนี้ตายนะครับผม มีตายตัวหนึ่งปลาดุกได้ทั้งหมดห้าตัวนะครับนะนะ เดี๋ยวชมปลาช่อนเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวนะกัญญาโอ้ยเหยียบเบ็ด นะกัญญาจะชั่งปลาช่อนดูนะครับวันนี้ได้กี่กิโล ว่าเมื่อคืนเราล่าเบ็ดกันแล้วได้กี่กิโลครับผม อือหือ สุดยอดเลยครับผม ดูปลาช่อนหน่อยครับผม
โอ้ยมันไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้มันชั่งไม่ได้อย่างเงี้ยน่าจะสิบกว่าโลอยู่
เอาอะไรมาชั่ง เป็นกิโล
เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนี่คือครึ่งกิโลเนาะ ถ้าชั่ง เป็นกระมังครับผม อ่ะยกปลาช่อนใส่ดู ดูครับผม โอ้ยพัง
เอา
เอาใหม่เอาใหม่
ของเกือบ
อ๋อของเกิบเหรอ นะครับปลาช่อน
สายมันอ่ะ
กี่กิโล
สิบโลครึ่ง
สิบกิโลครึ่งนะครับผม โอเค
จะจับยากไหมน่ะ
อ่าไม่ยากหรอก อ่าเดี๋ยวเรามาดูปลาดุกกันนะครับผม โอ้ยไซส์ปลาดุกครับผมนะนะ
อืมเห็นไหม
ปึ๊บ ปลาดุกปลาดุก
นี่ครับปลาดุกครับ
ปลาดุกครับ
ปลาดุกได้สามโล
สามกิโล
ปลาดุกได้สามกิโลนะครับผม
ปลาดุกก็มีนะครับนะนะ
ไซส์ปลาดุกนะครับ
อืมปลาดุกไซส์แบบ ตัวเท่าแบบอย่างนี้เลยครับผม
โอ้ เฮ้ย
สุดยอดเลยครับ
อะไร โอ้ยมาตัวห้าเลยตาม อี พี หน้านะครับผม อี พี หน้าจะไปไหนดีนะซินดี้
โอเคครับ เช้านี้เราก็จบไปแล้วนะครับผม เก็บเบ็ดมาเรียบร้อยล่าเบ็ดมาเรียบร้อยนะครับผม บทสรุปก็ เป็นปลาดุกสามกิโลกว่าๆนะครับผมแล้วก็ปลาช่อนอีกสิบโลครึ่งนะครับผม แต่ยังไม่รวมกับปลาที่ตายนะครับผมเพราะว่าปลาที่ตายเราน็อกน้ำแข็งไว้ครับผมได้ปลาไหลใหญ่ด้วยครับตัวหนึ่งครับเมื่อคืนครับผม บทสรุป วันนี้ ถือว่าผลประกอบการถือว่าก็พอโอเคครับผมเพราะว่าเบ็ดเราใช้แค่ทั้งหมดสามสิบแปดหลังนะครับผม ขาดเยอะมากเลยครับผมนะนะ เจอปลาไซส์ใหญ่นะครับผม เอ่อทีนี้เราก็จะเป็นการเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับผมเก็บเต็นท์เก็บอะไรแล้วก็ทำกับข้าวกินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็จะทำการกลับบ้านนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมฝากช่องผมจะเป็นช่อง YouTube Tingly Fin นะครับผมแล้วก็จะเป็นช่องของนักกัญญาฟิชชิ่งนะครับผม ฝากสองช่องด้วยนะครับผมฝากนานาช่วยเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม